พรรษา ยี่สิบแปด วิทยฐานะนักธรรมเอก วัดป่าแสงธรรม วัดป่าวังแสงธรรม ตำบลวังนกแอ่น อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก ดำรงตำแหน่งฐานานุกรมที่พระครูปลัด ขอพระครูปลัดวินัย จิตเมโท จงเว้นการควรเว้น ประพฤติการควรประพฤติ ปฏิบัติตนให้สมกับฐานานุศักดิ์ที่ได้รับแต่งตั้งนี้ทุกประการ ขอเจริญสุขสวัสดิ์ในพระพุทธศาสนาตลอดกาลนานเทอญ โสอัฏฐลัทโทสุขิโต วิรุฬโห พุทธศาสเน อโรโค สุขิโตโหหิ สหสัพเพหิ ญาติภิ ตั้งณวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก พระราชวัชราภรณ์ เจ้าคณะภาค หนึ่ง สอง สาม ธรรมยุต เจ้าอาวาสวัดชูจิตธรรมาราม